ห้า มาตรการเข้าประเทศไทยทางเครื่องบินสำหรับประชาชนคนไทยและชาวต่างชาติ มีผลเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคม หกห้า นี้เป็นต้นไป หนึ่ง ยกเลิก Thailand Pass สอง ผู้โดยสารที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว ไม่ต้องมีผลตรวจโควิดก็สามารถเข้าได้เลย และ สาม ผู้โดยสารที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือฉีดวัคซีนยังไม่ครบโดส ต้องมีผลตรวจโควิดโดยลักษณะ Pro เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทางมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ ข้อ สี่ นะครับ สายการบินต้องตรวจสอบเอกสารการฉีดวัคซีนของผู้โดยสาร รวมถึงผลตรวจโควิด ไม่ว่าจะเป็น Pro เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ ให้ถูกต้องเรียบร้อย และข้อ ห้า นะครับ สายการบินต่างชาติต้องส่งเอกสารรับรองลูกเรือว่าเป็นไปตามข้อกำหนด นี่เป็นมาตรการที่จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกห้า นี้เป็นต้นไป สำหรับการบินเข้าประเทศไทยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทั้งนี้ก็ยังคงแนะนำให้ผู้โดยสารนั้นสวมหน้ากากอนามัยระหว่างเดินทาง เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านผู้โดยสารเองและเพื่อนร่วมเดินทางครับ